สวัสดีครับ ท็อปไทยเอเวอเรสต์สาขาอำเภอบ้านดุง วันนี้มาลงติดตามลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรานะครับ อันนี้มาที่นาคุณพ่ออะไรนะครับ
คุณพ่อจันทร์
คุณพ่อจันทร์นะครับ บ้านโนนทัน
บ้านโนนทัน
ครับตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรนะครับ เป็นยังไงคุณพ่อใส่
ดีงามตัวงามดีอยู่ครับ
ปีแรกนะครับ เม็ดเขาเป็นยังไงครับแตกต่างจาก
เม็ดก็เต็ม
ปีกายบ่
งามกว่าปีกายอยู่
อ๋อครับ ปีนี้เป็นใส่เป็นปีแรกเนาะครับ
ปีแรกปีแรก
ครับ ข้าวนะครับ จักไรนี่พ่อประมาณพันนี่ครับ
3 ไร่
กาว่าเจ้าจักสอบนี่ครับเอาจักตันครับ
เป้าไว้สิบ่100สอบอยู่บ่ปีนี้
3 ไร่นะครับกะ100กระสอบสอบปุ๋ยวะครับพ่อ
สอบปุ๋ยเฮานี่แหละ
โอ้ครับเอา
ปีนี้งามเลย
ได้หลายเนาะครับพ่อเนาะ
สร้างจองคือเก่าล่ะ
ครับครับทางบริษัท
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ขอขอบคุณในไลน์ครับ ที่ใช้บริการปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราครับ
ครับ
ครับครับ สวัสดีครับ